เดียมอนิเตอร์เปิดเผยผลการศึกษาทีวีเพื่อสาธารณะในการรายงานข่าวสถานการณ์การชุมนุมในสื่อสาธารณะ 3 ช่อง พบว่าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เปิดพื้นที่ข่าวมากที่สุด และมีความรอบด้านสมดุลค่ะ โครงการศึกษาและเฝ้าระวังสื่อเพื่อสุขภาวะของสังคมหรือมีเดียมอนิเตอร์เปิดเผยผลศึกษาทีวีเพื่อสาธารณะในการรายงานข่าวสถานการณ์การชุมนุมในฟรีทีวีสื่อสาธารณะ 3 ช่อง คือช่อง 5 ช่อง 11 และไทย PBS ในวันที่ 24 พฤศจิกายน และ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีการชุมนุมใหญ่ของมวลชน พบว่าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เป็นช่องที่ให้ความสำคัญกับการรายงานสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองโดยมีการเปิดพื้นที่ให้แหล่งข่าวที่มีความสมดุล มีมุมมองในการรายงานที่รอบด้านหลากหลาย มุ่งเน้นการให้ความรู้ความเข้าใจ หาทางออก แนวทางการคลี่คลายของสถานการณ์ ขณะที่พบว่าช่อง 11 มีสัดส่วนการรายงานสถานการณ์การชุมนุมใกล้เคียงกับช่องไทย PBS นะคะ แต่ยังขาดความสมดุลรอบด้านในการให้พื้นที่แหล่งข่าว และเน้นแหล่งข่าวฝ่ายรัฐบาล สำหรับช่อง 5 พบว่ามีสัดส่วนการรายงานสถานการณ์การชุมนุมน้อยกว่าช่องอื่นๆ ทั้งยังเน้นการรายงานเหตุการณ์ตามสถานการณ์ สำหรับช่วงเวลาที่ออกอากาศพบว่าเวลาที่ทีวีสาธารณะทั้ง 3 ช่องเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการชุมนุมคือประมาณ 35 ชั่วโมง เมื่อวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบพบว่าไทย PBS เป็นช่องที่มีการนำเสนอข่าวการชุมนุมทางการเมืองมากที่สุดรวม 16 ชั่วโมง 37 นาทีคิดเป็นร้อยละ 48 ของเวลารวมทั้ง 3 ช่อง ตามด้วยช่อง 11 คิดเป็นร้อยละ 41 ส่วนช่อง 5 คิดเป็นร้อยละ 11 ค่ะ